รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารบรรยากาศดีๆ และที่พักสบายๆให้กับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วบอมเลยจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาขึ้นเขาหน่อยดีกว่า ใครที่ชอบนอนบนเขาฟังเสียงฝนตกนะครับ ต้องติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ที่นี่ครับ TIMBERTON Resort KHAO Yai นะครับผมบอกเลยว่าที่นี่นะครับเป็น ที่พักที่มีทั้งคาเฟ่มีร้านอาหารอยู่ในที่เดียวกัน และที่สำคัญคือบรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันเลย ตามผมมาเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นวันกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับมาดื่มกาแฟทานขนมกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับบอมอยู่ที่ Timber Trail นะครับแล้วก็แขกรับเชิญของเรานะครับน้องนิ่มสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยอยู่ในที่พัก
ค่ะ
Timberton Resort เขาใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่นะครับก็มีคาเฟ่มีร้านอาหารนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาแวะพักทานกัน
ค่ะ
เนาะ Timber Trail ให้ น้องนิ่มเนี่ยเล่าถึงประวัติคร่าวๆหน่อยละกันครับ
ถ้าเป็น Timber Trail อะค่ะ จะเป็นคาเฟที่แบบอยู่ในสวนป่าค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ จะอุดมไปด้วยแบบต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะ นานาพันธุ์
เนาะ ครับผมซึ่งก็คือบรรยากาศข้างหลังของเรานะครับคุณผู้ชมนี่ มีการเปิดหมอกแบบนี้ด้วยเผื่อใครอยากจะมาถ่ายรูปเล่นเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าใน Timber Trail เนี่ยมีมุมถ่ายรูป เยอะมากๆคือบรรยากาศดีมากจริงๆต้นไม้ก็เยอะมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องนิ่มเนี่ยแนะนำเมนูเครื่องดื่มก่อนละกันวันนี้มีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งขนมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็น
ตัวนี้ก่อนละกันเนาะ
Signature ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะมะม่วงเบาปั่นค่ะมะม่วงเบาปั่นมะม่วงเบาตัวนี้ทางเราก็คือนำมาจากทางใต้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อมาจากใต้เลย
ใช่ค่ะทางเราก็มันจะออกอมหวานอมเปรี้ยวค่ะแต่ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากค่ะ
ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากไม่เหมือนกับเราทานมะม่วงเบาแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีการใส่ส่วนผสมอะไรให้ออกมากลมกล่อมอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับผม
แล้วก็แก้วต่อมาก็จะเป็น Rose Mojito ค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้ก็คือจะมีได้กลิ่นหอมของกุหลาบค่ะ
ครับ นี่
และส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Brownie Coffee Shake ค่ะตัวนี้ก็คือจะฮิตในหมู่ของสาวๆค่ะที่ชอบทานคาเฟค่ะ
นอกจากนั้นนี่อีกหนึ่งความพิเศษเลยนะครับนั่นก็คือขนมที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ของเรานะครับ ที่นี่ทำเอง homemade ทุกเมนูเลย
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ซึ่ง ถ้าพูดถึงเมนูทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่เมนูครับเนี่ย
มีประมาณ10กว่าเมนูได้ค่ะ
เยอะมากๆแต่ว่าวันนี้นะครับเอามาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน3เมนูที่เป็น
ใช่ค่ะ
signature ละกัน
ค่ะ
นะครับผมอันไหนก่อนดีเอ่ย
ถ้าตัวนี้ก่อนเลยค่ะตัวนี้จะเป็นเค้กกาแฟค่ะ
อือหือ
แล้วก็ท็อปปิงด้วยเม็ดอัลมอนด์ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนื้อนี่เนียนมากเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวแน่นอน
ถูกต้องค่ะตัวนี้จะเป็นเค้กมะพร้าวใบเตยค่ะตัวนี้ก็เป็น signature อีกชิ้นหนึ่งของทางร้านค่ะ
ครับผมนี่นะครับผมใครมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาตินี่คือหนึ่งเมนูนะครับที่อยากจะแนะนำให้เขาได้ทานกัน
ค่ะ
เนาะอ่ะอีกหนึ่งเมนูแล้วกันครับ
ส่วนเมนูสุดท้ายก็จะเป็นพานาคอตต้าค่ะสตรอเบอรี่ค่ะคุณบอม
ครับผม
ตัวนี้ก็จะฮิตในหมู่เด็กๆที่ชอบค่ะ
ด้วยความที่มันจะเป็น creamy creamy ข้างล่างแล้วก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆในชั้นของข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับมาน่ามามากๆเลยทั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Timber Tail Cafe and Bistro นะครับรวมไปถึงที่พักด้วยซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกัน
ค่ะ
นี่โอ้โห บรรยากาศของเราข้างหลังเป็นขนาดนี้แล้วนะครับ ที่พักจะขนาดไหนต้องติดตามแต่ว่าช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่นอกจากคาเฟ่แล้ว มีอาหารให้รับประทานด้วย
ถูกต้องค่ะ
จะเป็นอาหารประเภทอะไรบ้างนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
The Diary เก็บภาพบรรยากาศงาน OTOP Mid Year 2025 ที่ยังคงจัดยิ่งใหญ่โดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ในคอนเซปต์ OTOP ทันโลกทันสมัย เศรษฐกิจไทยยั่งยืน เพื่อสนับสนุนให้ชุมชนมีโอกาสเข้าถึงองค์กรความรู้สมัยใหม่ แหล่งเงินทุน รวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการ จากชุมชนสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ เช่นเดียวกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทรู้รักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทยจำกัด ที่ยังคงเดินหน้ามุ่งพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สนับสนุนการสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน โดยร่วมจัดบูธนิทรรศการจัดจำหน่ายสินค้าชุมชน 4 โซนด้วยกัน เช่น โซนจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน โซนสารพัดสรรพสิน โซนร้านกาแฟ และบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าจากชุมชนต่างๆ ภายใต้โครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทยค่ะ
จริงๆแล้วโครงการนี้หลักๆ คือเป็นงานพัฒนา เทคนิคการทอผ้าขาวม้าค่ะกับชุมชนต่างๆทั่วประเทศไทยก็จะมีอาจารย์ที่เป็นแบบเป็นถนัดด้าน textile ก็จะมาช่วยดูแลเรื่องการเสริมความรู้ในการย้อมสีธรรมชาติให้กับชุมชนพาเด็กๆนักศึกษาเข้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนข้างนอกอ่ะมันเป็นประสบการณ์ตรงแล้วก็ได้อะไรที่มันมากกว่าการเรียนในชั้นเรียนอยู่แล้ว พยายามพุชให้เขาแบบใช้องค์ความรู้ในการพัฒนาลวดลายพัฒนาสีของเขาต่อไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทำเรื่องของอาหารสุขภาพที่เป็นเฉพาะทางนะคะ อย่างเช่น อาหารฟื้นฟูไต อาหารเบาหวาน อาหารสุขภาพเน้นปลา ใช้วัตถุดิบของคนไทย ข้าวไทย วัตถุดิบไทย พืชผักของไทยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยคนไทย แล้วก็นำมาสู่ดูแลสุขภาพให้กับคนไทยค่ะ
เดิมเราจะทำเป็นผ้าผืนผ้าขม้า มูลค่ามันก็ไม่กี่ร้อยนะคะ แต่พอได้เข้าโครงการมาทำเป็นแบบแปรรูปเสื้อกางเกง ให้ทันสมัยให้มันเป็น modern ใส่ได้ทุกที่ไม่เลือกที่ผ้าทอใส่ให้สนุกค่ะ ก็เลยมูลค่าก็เลยเพิ่มขึ้นมา จากที่ผ้าผืนหลักร้อย เสื้อก็เป็นหลักพันนะคะก็ทางกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านศรีอุดมอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ก็ขอขอบคุณโครงการดีๆ แบบนี้นะคะ
ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร้านอาหารกันบ้างดีกว่า จะเป็นร้านประเภทอะไรนะครับ ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารหน่อยดีกว่า เราอยู่ที่ร้าน Timber Tail นะครับผมและแน่นอนน้องนิ่มยังอยู่กับเรา
ค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะของเราเนี่ยน่าจะ 100% เป็นอาหารใต้
ถูกต้องค่ะ
ทำไมอยู่ดีถึงมีอาหารใต้เยอะขนาดนี้ในเขาใหญ่ครับน้องนิ่ม
อืมเพราะพอดีว่า ร้านเราเจ้าของก็เป็นคนใต้ค่ะคุณบอมแล้วก็ส่วนใหญ่อาหารก็จะเน้นไปทางใต้ค่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึง Timber Trail เนี่ยนอกจากคาเฟ่ที่เราไปกันมาช่วงที่แล้วนอกจากอาหารใต้แล้วมีอาหารประเภทอะไรอีกบ้างครับ
ก็จะมีอาหารหลากหลายให้เลือกทานค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารฟิวชั่นประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องนิ่มค่อยๆไล่ไปเลยแล้วกันว่าแต่ละเมนูเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ได้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นหลนปลาอินทรีนะคะตัวนี้ก็จะได้กลิ่นของเครื่องพริกอะค่ะ
อือหือ ครับ
แล้วก็ตามด้วยผักที่เราคัดสรรมาอย่างดีค่ะ
อ่า
แล้วก็ในส่วนตัวนี้จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวค่ะ
ครับผม
ซึ่งยอดมะพร้าวนี้เราส่งมาจากทางใต้นะคะคุณบอม
อ๋อส่งมาทางใต้เลย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตักให้ดูเลย เอ๊ะนี่เป็นปลาอะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นปลากระพงค่ะ
ปลากระพงนะนี่นะครับคุณผู้ชมเนื้อแน่นๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มียอดมะพร้าวมาให้ด้วย ขอชิมหน่อยได้ไหม อืมถึงจริงอุ้ย อุ้ยมีความเผ็ดในคำแรกแต่เขาจะมีความเปรี้ยวๆ
ใช่ค่ะ
หวานๆอุ๊ยอร่อยอุ้ยเออใต้จริงอันนี้คือกลิ่นรสชาติของ ใต้แท้ๆเลยอ่ะต่อกันเลยแล้วกันอันนี้บ้างครับ
ถ้าตัวต่อไปจะเป็นใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดค่ะใบเหลียงตัวเนี้ยค่ะเราก็คือส่งมาจากใต้เช่นเดียวกันค่ะ
อือหือ ใบเหลียงกะทิกุ้งสดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อกันเลยครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น signature เลยค่ะเมนูแนะนำค่ะตัวนี้จะเป็นผัดสามเหม็นกุ้งสดนะคะ
อือหือ ครับ อือหืออือหือ
ก็คือจะมี กระเทียมโทนแล้วก็สตอแล้วก็
กระเทียมโทน ชะอมเนาะ
ชะอมใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ปกติสตอเนี่ยก็จะมีทั้งเม็ดเล็ก
ใช่ค่ะ
เม็ดใหญ่แต่ว่าของที่ Timber Tail เนี่ย จะเป็นเม็ดใหญ่แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ อืมอืม อร่อยสตอคุณเลือกมาดีนะ อยากให้คุณผู้ชมได้ดูตัวสตอที่เขาเลือกมากันนะครับ ขออีกคำหนึ่งครับอร่อย
<laughs>
<laughs> อ่ะทางนี้พูดต่อเลยแล้วกันครับ
ต่อไปก็จะเป็นกุ้งผัดกะปิสตอค่ะซึ่งในตัวกะปิเนี่ยค่ะทางเราก็ส่งมาจากใต้เช่นเดียวกันค่ะก็คือ
อือฮึ
วัตถุดิบทั้งหมดก็คือจะนำมาจากใต้ทั้งหมดเลยค่ะ
อือหือโอเค
ตัวนี้ก็จะมีความ เผ็ดความนัวของตัวเครื่องอะค่ะ
ครับผมบวกกับความเค็มของกะปิ
ใช่ค่ะ
ที่กลมกล่อมนะครับคุณผู้ชมครับนี่อีกหนึ่งเมนูที่เป็นที่ขึ้นชื่อของ Timber Tail เลยอ่ะเมนูสุดท้ายของวันนี้ครับผม
เมนูสุดท้ายก็จะเป็นปลาทรายทอดขมิ้นค่ะตัวนี้จะมีความเหลืองของขมิ้นนะคะก็จะได้กลิ่นหอมของขมิ้นหน่อยๆค่ะ
อือหือ อ่านี่นะครับคุณผู้ชม โดยปลาไซส์ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับผมซึ่งสามารถทานได้ทั้งตัวเลย
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าทอดกรอบมาแบบให้แบบเราเคี้ยวได้หมดเลยนะครับแล้วก็ปลาทรายเนี่ยเป็นปลาที่คือถ้าทอดกรอบแล้วเนี่ยก้างคือไม่รู้สึก
ใช่ค่ะ
เคี้ยวได้เลยนะครับผมนี่ไซส์ประมาณนี้น่ารับประทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
อืม อืมโอ้ นี่คือผมกัดส่วนหัวไปนะได้ยินเสียงกรุบกรุบกรุบเลยนะคุณผู้ชมนะอร่อยมากๆเลย ใครที่มาที่เขาใหญ่นะครับแล้วอยากจะทานอาหารใต้ผมว่าคงมีไม่กี่ร้านแต่ร้านที่เจ้าของเนี่ยเป็นคนใต้จริงๆต้องคิดถึงที่นี่
ถูกต้องค่ะ
Timber Tail นะครับคุณผู้ชมครับแต่ละเมนูคือขน วัตถุดิบส่งตรงมาจากภาคใต้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเคยไปทานอาหารใต้ที่ไหนที่นี่ทำอร่อยเท่ากันแน่นอนสำหรับ
ใช่ค่ะ
Timber Tail เรามี ช่องทางให้ติดตามไหม
ก็จะมีเป็นแฟนเพจ Facebook ค่ะก็คือชื่อตาม Timber Tail Cafe and Bistro ได้เลยค่ะ
Timber Tail Cafe and Bistro
ใช่ค่ะ
นะครับผมคุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับโซเชียลมีเดียให้ตัดสินใจกันแต่นี่เห็นอย่างนี้แล้วคงไม่ต้องตัดสินใจแล้วแหละมาได้เลยนะครับทุกคนครับอ่ะยังไงเดี๋ยวตอนนี้นะครับขอพักทานอาหารสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังอยู่กับน้องนิ่ม มาที่ Timberton ทั้งทีนะครับเดี๋ยวต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูห้องพักของที่นี่กันห้องพักเริ่มต้นใหญ่ มากๆจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ อร่อยไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปทานกันแล้วช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างจะเป็นที่ไหนนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับมาช่วงที่ 3 ของรายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้น้องนิ่มนะครับพาเราไปดูที่พัก
ได้ค่ะ
ของ TIMBERTON Resort เขาใหญ่กันนะกันนะครับผมแต่ว่าต้องถามน้องนิ่มก่อนว่าที่นี่นี่เราเปิดมานานหรือยังครับ
ถ้าเป็นที่นี่เปิดมาจะ2 ปีแล้วค่ะ
จะ2 ปีแล้วเนาะซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่เราเคยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งถ้าเราพูดถึงสไตล์การตกแต่งของรีสอร์ทที่นี่นี่เราเรียกว่ายังไงดีครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นสไตล์การตกแต่งของรีสอร์ทที่นี่จะเน้นไปทางที่สวนป่านะคะแบบว่า
อือฮึ
พักผ่อนกับธรรมชาติประมาณนี้เลยค่ะ
ซึ่งวันนี้จะเป็นห้องพักที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องนิ่มเตรียมมาให้เรากี่ห้องครับ
ทั้งหมดจะพาไปดู3ห้องค่ะ
ครับ3ห้องซึ่งจะเป็นแต่ละไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะเป็นแต่ละประเภทค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวให้น้องนิ่มนะครับพาเราไปดูห้องแรกเลยละกันเดี๋ยวเราตามน้องนิ่มไปเลยครับเชิญเลยครับน้องนิ่ม ห้องแรกนะครับผมเราอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ชื่อ type ว่าอะไรครับ
อาจจะเป็นห้อง Deluxe Pool View ที่อยู่ชั้น2ค่ะเป็นห้องเริ่มต้นของทั้งหมด9ประเภทเลยนะคะ
ถ้าพูดถึงโรงแรมอื่นนี่ไม่ใช่เริ่มต้นแล้ว
ค่ะ
เพราะพื้นที่ใหญ่มาก
ห้องนี้จะอยู่ที่42ตารางเมตรค่ะ
เนาะด้วยความที่ห้องใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วเป็นห้องเริ่มต้นที่ขนาดใหญ่มากๆซึ่ง
ค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้อำนวยความสะดวกนี้ก็ครบเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทีวีที่ใหญ่มาก
ค่ะ
เตียงนะครับมีปลั๊กที่หัวเตียงเนี่ยทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับผมวิวดีๆและที่สำคัญเลยก็คือคุณจะได้เห็นวิวของทั้งคือบอกว่าเป็น
ค่ะ
pool view แต่จริงๆแล้วมันก็เป็น mountain view ไปในตัวด้วยนะ
ใช่ค่ะก็จะได้เห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ
เนาะ ที่ Timberton เนี่ยเรามีสระว่ายน้ำนี่คือเป็นสระว่ายน้ำรวมอันเดียวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่ จะเป็นแบบยาวไปเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็จะมีฝั่งของตรงนี้น่าจะเป็นของน้องสระเด็กนะครับผมมี
สระเด็กใช่ค่ะ
daybed ตรงนี้ให้นอนเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องนิ่มนะครับพาเราไปดูห้องที่2ต่อเลยละกัน
ได้ค่ะ
ดูกันครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเราขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้น3 อันนี้จะเป็นห้อง
ใช่ค่ะ
type ต่อไปนะครับที่น้องนิ่มอยากจะโชว์ให้เราดูกัน
ค่ะ
ห้องนี้ชื่อ type ว่าอะไรครับ
ห้องนี้จะชื่อไทยว่า Deluxe Jacuzzi Mountain View ค่ะ
ถ้าพูดถึงเนี่ยน่าจะประมาณ40กว่าตารางเมตรใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ 42ตารางเมตรค่ะ
ครับผมโดยที่จะมีเตียงอย่างนี้นะครับทีวีอันนี้จะมีหมดเลยเหมือนกับ type ที่แล้วแต่ว่าเหมือนโซฟาจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะและที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าที่นี่คือจากุชิ Mountain View
ใช่ค่ะ
จากุชิยังไงไม่ได้อยู่ข้างในห้องนะครับ อยู่ตรงระเบียง
อยู่ ด้านนอกค่ะ
นี่มาดูกัน คือเอาง่ายๆสามารถแช่จากุชินะครับแล้วก็ได้วิวธรรมชาติไปเลย
ถูกต้องค่ะสามารถแช่จากุชิแล้วก็มองดูวิวเขาใหญ่เพลินๆเลยค่ะ
ครับโอ้แล้วบรรยากาศดีมากในช่วงเดือนแบบนี้นะคุณผู้ชมน่าเป็นช่วงที่เหมาะสมมากกับการมาเที่ยวเขาใหญ่
ค่ะ
เนาะน้องนิ่มเนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ห้องที่มีจากุชิ Mountain View แบบนี้นะครับแช่น้ำท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ต้องรีบจอง
ถูกต้องค่ะ
เมื่อกี้พูดว่าห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำ
ค่ะ
จะพาผมไปดูไหม
ต้องพาไปดูค่ะ
ต้องพาไปดูนะอ่ะโอเคไปดูห้องสุดท้ายของวันนี้กันเดี๋ยวให้น้องนิ่มพาเราไปเลยครับ
ได้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในอีกหนึ่งห้องไฮไลท์ของ TIMBERTON Resort แล้ว
ใช่ค่ะ
ห้องนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ห้องนี้จะเป็น Deluxe Pool Access Type 2ค่ะ
ให้น้องนิ่มอธิบายความพิเศษของห้องนี้เลยละกัน
ก็คือถ้าเป็นห้องเนี้ยค่ะจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งติดกับสระว่ายน้ำส่วนใหญ่ครอบครัวที่มีเด็กๆจะชอบกันนะคะเพราะว่าเปิดประตูหลังแล้วก็สามารถลงเล่นน้ำได้เลยค่ะ
อือฮึ กระโดดลงน้ำจากตรงนี้ได้เลย
ถูกต้องค่ะ
เนาะซึ่งอยากถามตรงนี้ว่าห้องที่แบบเป็น Pool Access แบบนี้มีทั้งหมดกี่ห้องครับ
มีทั้งหมด7ห้องค่ะ
คือ limit มาก
ถูกต้องค่ะ
มีน้อยมากๆนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ อยากจะแบบเปิดประตูกระโดดน้ำได้เลย7ห้อง
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือถ้าเป็นช่วง High Season เนี่ยต้องจองล่วงหน้าหน่อยๆเนาะ
ถูกต้องค่ะต้องจองล่วงหน้าค่ะ
ครับผมเหมือนพื้นที่จะใหญ่กว่าข้างบนเนาะ
ใช่ค่ะห้องนี้น่าจะประมาณ43ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชาย
เนาะ ครับ อ๋อและอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับทุกคนครับนั่นก็คือ ห้องน้ำของที่นี่มีการแบ่งชัดเลยว่าอันไหนเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเนาะบางคนที่แบบไม่ชอบให้เท้าเปียกเวลา
ถูกต้องค่ะ
นั่งที่ toilet เนี่ย
ค่ะ
ที่นี่ก็จะแบ่งแยกให้เลยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยไปเดินดูบรรยากาศรอบๆของที่พักหน่อยละกัน
ได้ค่ะ ค่ะ
เนาะไปตามมาครับ และนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ TIMBERTON Resort KHAO Yai นะครับผมถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะมาพักที่นี่นะครับได้ดูบรรยากาศดีๆแบบนี้มีทั้งน้ำตกมีทั้งสวนให้เดินเล่นได้ถ่ายรูปนะครับผมวิธีการจองวิธีการติดตามมีทางไหนบ้างครับน้องนิ่มครับ
ได้ค่ะ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะชื่อว่า TIMBERTON Resort KHAO Yai ได้เลยค่ะแล้วก็ในการสำรองห้องพักสามารถจองผ่านเพจ Facebook หรือ LINE Official ได้เลยค่ะหรือว่าจะเป็นพวกแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น Agoda หรือว่า Booking ได้เลยค่ะ
ครับผมได้เลยอย่างที่น้องนิ่มบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องนิ่มมากๆ
ขอบพระคุณมาก
ที่ขอบคุณครับที่พาเราเดินนะครับแล้วก็ดูห้องพักหลากหลายประเภทหลากหลายประเภทเลยนะครับผมและที่สำคัญเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อินมนเบาคิวคอนและขนมกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนในบรรยากาศหน้าฝนแบบนี้ต้องติดตามกันแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดย คอตโต้